ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 18 ภูเก็ต เป็นหน่วยงานสังกัดกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กระทรวงมหาดไทย มีหน้าที่เป็นหน่วยงานหลักในการสนับสนุนจังหวัด และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตรับผิดชอบในการป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยอย่างรวดเร็วและทันเหตุการณ์ อำนวยการปฏิบัติงานให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัย และพื้นที่เกิดภัยขนาดใหญ่ ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 18 ภูเก็ต มีที่ตั้งแบ่งออกเป็น 2 ส่วน คือส่วนสำนักงาน ตั้งอยู่เลขที่ 31/3 ถนนดำรง ตำบลตลาดใหญ่ อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต และส่วนสนับสนุนทรัพยากรกู้ภัย ตั้งอยู่เลขที่ 166/8 หมู่ที่ 9 ตำบลเทพกระษัตรี อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต โดยศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 18 ภูเก็ต มีพื้นที่รับผิดชอบจำนวน 5 จังหวัด ได้แก่ จังหวัดระนอง จังหวัดพังงา จังหวัดภูเก็ต จังหวัดกระบี่ และจังหวัดตรัง ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 18 ภูเก็ต อยู่ในความรับผิดชอบดูแลของ นายประพันธ์ ขันพระแสง ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 18 ภูเก็ต และมีการแบ่งโครงสร้างองค์กรออกเป็น 4 ส่วน 1 ฝ่าย ประกอบด้วย ส่วนยุทธศาสตร์และการจัดการ ส่วนป้องกันและปฏิบัติการ ส่วนสนับสนุนทรัพยากรกู้ภัย ส่วนฝึกอบรม และฝ่ายบริหารงานทั่วไป ในส่วนงานกิจกรรม ทางศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 18 ภูเก็ต มีบทบาทหน้าที่ตามกรอบภารกิจ 6 ข้อดังนี้ 1. อำนวยการปฏิบัติการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัย และพื้นที่ที่เกิดสาธารณภัยขนาดใหญ่ 2. สนับสนุนและปฏิบัติการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และช่วยเหลือผู้ประสบภัย ฟื้นฟูสภาพพื้นที่ที่เกิดสาธารณภัย 3. ให้ความรู้และคำแนะนำ ตลอดจนติดตามและประเมินผลการดำเนินงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ของหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง 4. สนับสนุนและจัดให้มีการอบรมซักซ้อมแผนป้องกันสาธารณภัย 5. บริหารจัดการกิจการอาสาสมัคร เพื่อการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย 6. ปฏิบัติงานร่วมกับ หรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง หรือได้รับมอบหมาย สาธารณภัยกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน ที่เกิดขึ้นในรอบปีมีดังนี้ 1. อุทกภัย น้ำป่าไหลหลาก ดินโคลนถล่ม 2. วาตภัย ภัยจากพายุหมุนเขตร้อน 3. อุบัติภัยทางทะเล 4. ภัยจากโรคระบาดในมนุษย์ เช่น โควิด 5. ภัยจากแผ่นดินไหวและสึนามิ 6. อัคคีภัย 7. ภัยแล้ง บทบาทภารกิจด้านการสนับสนุนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 18 ภูเก็ต แบ่งเป็น 3 ระยะก่อนเกิดภัย 1. จัดทำแผนสนับสนุนการปฏิบัติงานในภาวะฉุกเฉินกลุ่มจังหวัด 2. การป้องกันและลดผลกระทบแบบใช้โครงสร้าง ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 18 ภูเก็ต มีโครงการบริหารจัดการน้ำเพื่อป้องกันและลดผลกระทบจากน้ำท่วม น้ำป่าไหลหลาก และภัยแล้ง รวมถึงการก่อสร้างอาคารหลบภัยสึนามิ เป็นต้น 3. การป้องกันและลดผลกระทบแบบไม่ใช้โครงสร้าง ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 18 ภูเก็ต มีโครงการพัฒนาชุมชนเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติ โครงการฝึกอบรมเสริมสร้างกลไกให้กับประชาชนและเยาวชนด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และการสนับสนุนการบูรณาการการทำงานกับหน่วยงานและภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง 4. การเตรียมความพร้อมด้านบุคลากรและทรัพยากรกู้ภัย ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 18 ภูเก็ต มีการฝึกซ้อมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระดับกลุ่มจังหวัด การฝึกบุคลากรทีมเผชิญสถานการณ์วิกฤต ERT และการบำรุงรักษาเครื่องจักรกลและอุปกรณ์ด้านการสื่อสารต่างๆ ให้พร้อมใช้งานตลอด 24 ชั่วโมง 5. การแจ้งเตือนภัย ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 18 ภูเก็ต ใช้กลไกกองบัญชาการการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ ในการแจ้งข้อมูลข่าวสาร และแนวโน้มการเกิดสาธารณภัยที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่เสี่ยง ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบอย่างทันเหตุการณ์ เมื่อเกิดสาธารณภัยขนาดใหญ่ในระดับ 3 และ 4 ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 18 ภูเก็ต ให้การสนับสนุนการเผชิญเหตุตามการร้องขอ หรือการสั่งการจากผู้บัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ และถูกยกฐานะเป็นกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ หรือส่วนหน้า ประจำพื้นที่ประสบสาธารณภัย เพื่อพิจารณาการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรของศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 18 ภูเก็ต เป็นสถานที่ปฏิบัติงานของผู้กำกับและควบคุมพื้นที่ จากกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 18 ภูเก็ต ยังให้การสนับสนุนทั้งบุคลากรและเครื่องจักรกล อุปกรณ์ต่างๆ และร่วมบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆ ในการฟื้นฟูสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานให้ชุมชนที่ประสบภัยพิบัติกลับเข้าสู่สภาวะปกติ หรือมีการพัฒนาให้ดีกว่าเดิม นอกจากภารกิจหลักแล้ว ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 18 ภูเก็ต ยังมีภารกิจอื่น เช่น กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมในโอกาสสำคัญอื่น ๆ ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 18 ภูเก็ต ได้ขับเคลื่อนนโยบายกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โดยใช้โมเดล การจัดการสาธารณภัย ปภ. 4.0 พุทธศักราช 2560 ถึง 2579 ให้รองรับการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีของยุคดิจิทัล มุ่งจัดการสาธารณภัยอย่างยั่งยืน โดยประสานพลังประชารัฐ เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการจัดการสาธารณภัยเชิงรุกที่ครอบคลุม และเชื่อมโยงทุกมิติ พร้อมน้อมนำแนวพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียง และหลักการทรงงาน เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา เป็นรากฐานในการพัฒนางานด้านการจัดการสาธารณภัยให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืน ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 18 ภูเก็ต กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กระทรวงมหาดไทย ป้องกันภัยเชิงรุก บรรเทาทุกข์เมื่อเกิดภัย